สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KruO Channel บน YouTube Facebook ก็ครูโอมงคลราชาโชคนะครับวันนี้ไฮไลท์จะอยู่ที่ อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนะฮะโคจรจากราศีมิถุนเข้าไปสถิตในราศีกรกฎแล้วเมื่อวันที่ 2 ตุลาที่ผ่านมานะครับเป็นไฮไลท์สำคัญของโหราศาสตร์เลยนะดาวพฤหัสเป็นดาวใหญ่ นะครับหลายท่านไปอ่านบทความของโหรใหญ่หลายคนวิเคราะห์ดีบ้างไม่ดีบ้าง ก็เอาตามสะดวกของมุมมองการพยากรณ์ของแต่ละท่านนะครับในวันนี้เดี๋ยวลองมาฟังในมุมของครูโอบ้างนะครับว่ามี เงื่อนไขมีอิทธิพลนะครับของดาวพฤหัสที่โคจรเข้าไปสถิตราศีกรกฎเนี่ยมันจะส่งผลดีหรือผลเสียนะครับให้แก่ท่านทั้งหลายบ้าง ดาวพระพฤหัสบดีย้ายจากราศี มิถุนเข้ากรกฎวันที่2ตุลาครับถึงวันที่23ธันวาคมประมาณเกือบ3เดือน2เดือนกว่า นะครับท่านก็จะถอยโคจรพักองศาถอยกลับไปราศีมิถุนอีกรอบนะครับก่อนจะมาอีกครั้งช่วงประมาณพฤษภาปี2569อันนี้ก็คือเรื่องเบสิกที่หลายคนก็น่าจะพอทราบนะเพราะดูดวงเพราะสนใจโหราศาสตร์ก็ต้องติดตามนะข่าวสารนะครับติดตามปฏิทินของดาวย้ายราศีอยู่แล้วนะครับ2ตุลาถึง23ธันวา นะครับเราจะมาโฟกัสในกรอบเวลานี้นะครับหลายคนให้ความสำคัญกับดวงเมืองไทยนะครับซึ่งมันเป็นช่วง 2-3 เดือนที่รัฐบาลของนายกอนุทินเป็นรัฐบาลพอดีดาวมันเป็นมหาอุดหรือดาวมันพักองศามันเดินมนมันจะให้โทษหรือให้คุณนะครับก็แล้วแต่มุมมองนะครับเดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์อีกส่วนหนึ่งก็คือในกรณีที่ ช่วงที่ดาวพฤหัสนะครับคาบเกี่ยวที่จะถอยไปราศีมิถุนเนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งครับที่ดาวจะเดินวิปริตนั่นก็คือวันที่24ตุลา ถึงวันที่7พฤศจิกาประมาณ2สัปดาห์นะครับดาวจะเริ่มเดินมนเดินมนคือเดินช้านะครับเดินมนยังไม่ได้ถอยยังเดินอยู่แต่อาจจะเดินช้าหน่อยกระตึบกระตึบกระตึบไปอย่างช้าๆและจะไปพักองศาในวันที่8พฤศจิกายน2568ถึงวันที่19มีนาคม2569โอ้โหนี่พักหลายวันนะครับหลายเดือนนะครับธันวามกรากุมภามีนาประมาณ4เดือนกว่าดาวเดินพักองศานะครับในกรณีที่อยู่กรกฎเนี่ยมันอยู่ถึงช่วงวันที่23ธันวาคมนะครับดังนั้นถ้าพักไปมิถุนเราค่อยไปว่ากันในคลิปต่อๆไปนะตอนนี้เราโฟกัสที่พฤหัสอยู่กรกฎนะครับทุกท่านให้ความสำคัญกับเรื่องของการโคจรเป็นอุดของพฤหัสนะครับให้ความสำคัญกับดาวมนดาวพลักโดยที่ไม่ได้ไปดูในมุมมองขององศาดาวพฤหัสเลยครับ พฤหัสที่โคจรเข้าไปสถิตในราศีกรกฎนะครับมีองศาไม่เกิน 3.20 องศานั่นหมายความว่าพฤหัสอยู่ในนวางลูกแรก ของราศีกรกฎซึ่งเป็นแม่ธาตุน้ำ ดาวที่อยู่ในราศีแม่ธาตุไม่ว่าจะเป็นเมษกรกฎตุลมังกรนะครับไฟดินลมน้ำไฟน้ำลมดินเนี่ยนะครับถ้าอยู่ในนวางลูกแรกดาวจะได้ตำแหน่งพิเศษคือเป็นวรโคตนวาง ดาววรโคตนวางนะครับเคยอ่านเจอตำราอาจารย์ท่านหนึ่งนะจำชื่อท่านไม่ได้นะเคยเอาหนังสือมาแล้วเอามาอ่านนะครับมาเก็บเคสเก็บสถิติ ในกรณีที่ดาวได้ตำแหน่งวรโคตนวางท่านบอกว่า ถึงแม้ว่าดาวจะเป็นอริมรณะวินาศ นะครับหรือเป็นกาลีวันเกิดเป็นกาลีจรหรือดาวดวงนั้นเดินพักมนเสริฐการพักมนเสริฐคือการโคจรวิปริตนะครับเดินไม่ปกตินะครับมนก็คือเดินช้าพักคือเดินถอยหลังเสริฐก็คือเดินไว นะฮะในกรณีที่ดาวได้ตำแหน่งวรโคตนวางจะให้คุณคุ้มครองดาวที่พักองศาและดาวที่มนเสริฐ ดังนั้นในกรณีที่พฤหัสแม้จะพักองศาแม้จะเดินมนในราศีกรกฎมันก็จะยังอยู่ในกรอบที่ดาวได้ตำแหน่งวรโคตนวางนะครับดาวได้ตำแหน่งวรโคตนวางนะรู้สึกว่าจะอยู่ในช่วงนี้จนถึงช่วงวันที่15เดือนมกราคม2569เลยดังนั้นในความเป็นพฤหัสที่อยู่กรกฎแม้ท่านจะมนจะพักครูก็ยังมองว่าท่านยังให้คุณมากกว่าให้โทษนะครับอาจจะโทษ30คุณ70ก็ยังมีกำไรถูกไหมบางคนบอกพักก่อนเสียก่อนแล้วถึงจะดีใช่ไหมก็จะตีความในลักษณะอย่างนั้นได้ นะครับเดี๋ยวจะไปสรุปให้ในช่วง การวิเคราะห์ดวงของคน12ราศีในช่วงท้ายนะครับอันนี้เข้าใจแล้วนะดาวพักดาวมนนะครับในช่วงที่อยู่ในกรกฎดาวได้ตำแหน่งวรโคตนวางถ้าใช้สูตรที่ครูบอก มันก็ล้างมนเสริฐพักมันก็ล้างกาลีมันก็ล้างอริมรณะวินาศดังนั้นดาว5ถ้าทำหน้าที่อะไรในดวงครูยังเชื่อว่าให้คุณทุกราศี นะครับแม้ดาวจะเข้าอริมรณะวินาศก็ยังให้คุณคุ้มโทษคุ้มภัยในบางเรื่องอยู่นะแต่ถ้าท่านไหนดาวเข้าภพที่ดีท่านก็จะมีความสำเร็จนะครับมีโอกาสเด่นๆในการดำเนินชีวิต โอเคครับ หลายคนวิเคราะห์ดวงเมืองอย่างที่บอกพฤหัสเป็นดาวสุภาเป็นดาวรัฐบาลนะครับสุภาคือพระสงฆ์องค์เจ้าเดินวิปริตเดี๋ยวคงจะมีพระสงฆ์องค์เจ้า หรือจะมีกลุ่มคนในศาสนาสร้างเรื่องวุ่นวายให้กับบ้านเมืองอีก ถึงดาวมันเดินปกติก็ยังมีอยู่ครับเพราะฉะนั้นในมุมนั้นครูว่ามันมีก็อาจจะเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเอาในเกณฑ์ของการปกครองบ้านเมืองของหน่วยงานของรัฐนะครับผู้นำรัฐบาลหรือรัฐบาลดาวพฤหัสเป็นวรโคตนวางแถมเป็นวรโคตนวางที่เกาะเพชฌฆาตฤกษ์ เพชฌฆาตฤกษ์ให้อธิบายไหมครับว่าคืออะไรอธิเพชฌฆาตฤกษ์คือฤกษ์แห่งความดุดัน ฤกษ์แห่งความเฉียบขาดครูเชื่อนะครับว่ารัฐบาลคุณอนุทินเนี่ยจะตัดสินใจอะไรบางอย่างแบบเฉียบขาด นะครับแบบไม่ฟังฟ้าฟังฝนแบบไม่ฟังเสียงต้านทานจากฝ่ายค้านจริงๆฝ่ายค้านก็ไม่ได้มีอิทธิพลเนาะอาจจะค้านไปตามระเบียบนะครับแต่ครูเชื่อว่าในช่วงเวลาที่รัฐบาลคุณหนูอนุทินเนี่ยปกครองประเทศนะครับดูแลเศรษฐกิจประเทศดูแลระบบการจัดการประเทศเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ดาวมันวรโคตรระหว่างพอดี มันเป็นเรื่องที่แบบเออทำไมมันเหลือเชื่อจังเลยวะ มาในจังหวะที่ถ้าตอนที่คุณอุ๊งอิ๊งเป็นรัฐบาลและเป็นวรโคตรครูยังมองภาพไม่เห็นเลยนะอันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดมาให้เขามารับดาบเพื่อไปต่อสู้กับศัตรูต่อสู้กับอุปสรรคในการบริหารประเทศก็ได้นี่คือมุมของครูนะครับส่วนดาวดวงอื่นเนี่ยในกรณีที่ดาวเสาร์ดาวราหูอยู่ลาภะเนี่ยปกติถ้าดูดวงเมืองเขาเอาดาวใหญ่มาวิเคราะห์เป็นหลักนะครับพฤหัสเป็นวรโคตเป็นมหาวุธด้วยในเรือนพันธุเป็นปทุมเกณฑ์ปทุมเกณฑ์คือเกณฑ์เสน่ห์เมตตามหานิยม ดังนั้นต่างชาติเนี่ยจะให้คำชื่นชมเมืองไทยอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นครูยังมองว่าช่วงนี้มันเป็นจังหวะที่ควรจะกำจัด นะครับศัตรูคู่อรินะครับให้แตกยับแตกพ่ายโอ้ถ้าสมัยพระสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยคงต้องแบบ ยกทัพจับศึกเนาะไปถล่มให้เละเลยนะอารมณ์ประมาณนั้นแต่ถ้าเป็นในยุคปัจจุบันเราก็แค่พยายามทำตามกรอบที่เราควรทำ นะครับก็ถ้ามองครูยังมองว่า ดาวพฤหัสยังเดินดีอยู่และได้ตำแหน่งที่เด่นอยู่ยังไม่น่าจะให้โทษ นะครับกับหน่วยงานของรัฐหรือกับองค์กรศาสนา แม่มันดูมีความรู้สึกว่าไม่รู้นะครูมีลางสังหรณ์ว่า จะมีพระเกจิที่ไม่ค่อยเปิดเผยตัวตน นะครับจะเปิดเผยตัวตนออกมาด้วยการช่วยเหลือประชาชนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับและพระรูปนี้เป็นพระที่เก่งมากนะครับเก่งในเคร่งครัดในศีลในธรรมแล้วก็ ยึดในส่วนของกรอบของการดำรงพระศาสนาอย่างเคร่งครัดเลยแหละนะครับแล้วครูทายว่าน่าจะอยู่ใกล้น้ำวัดท่านน่าจะอยู่ใกล้นะอาจจะอยู่แม่น้ำโขงก็ได้เนาะอารมณ์แบบเหมือนพญานงพญานาคหน่อยอาจจะเป็นทรงแบบนั้นนะครับส่วนเรื่องของอื่นๆนะครับดาวอังคารดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ดาวพุธมันโคจรจากราศีหนึ่งไปราศีหนึ่งใช้เวลาไม่ค่อยนานเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะเอามาเป็นกรอบใหญ่ๆในการวิเคราะห์นะครับภาพรวมของแต่ละปีไม่ได้นะครับดาวกัมมะคือดาวเสาร์รู้สึกว่าจะพักองศาถึงวันที่15พฤศจิกายน นะครับหลังจากนั้นดาวพระเสาร์เดินหน้ากลางพฤศจิกาถึงประมาณสักเดือนกุมภาเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่เศรษฐกิจประเทศไปได้ค่อนข้างดีทายว่าทองคำนะ แม่มันมีลุ้นไป 65,000 70,000 เหมือนกันนะดูจากทรงจากเกณฑ์แล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะว่าจะเป็นไปตามที่ทำนายหรือไม่นะโอเคครับทีนี้มาดูภาพรวมดวงชะตาของทั้ง12ราศีนะครับราศีเมษเนี่ยเอาแบบสั้นๆกระชับเลยนะครับราศีเมษทีมลัคนาเมษเนี่ยจะมีเสน่ห์กับผู้ใหญ่ จะมีครูบาอาจารย์เข้ามาให้การสนับสนุนคุณจะเช่าพระนะครับหรือจะทำบุญบ้านก็ได้นะครับต่อมาราศีพฤษภนะครูทายว่าจะมีข่าวดีจากสังคมจากเพื่อนนะครับมีโอกาสไปเจอสังคมไปเจอคนหมู่มากไปท่องเที่ยวไปเที่ยวทะเลไปออกงานสังคมอะไรประมาณนี้ มิถุนให้คุณเรื่องการเงิน คุณจะมีความสำเร็จในเรื่องการเงินมั่งคั่งร่ำรวยมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ใครทำธุรกิจมีเกณฑ์ได้งานใหญ่ ใครโสดจะมีผู้ชายผู้หญิงเอาของมีค่ามาให้มาจีบคุณแล้วซื้อของให้ถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วคุณก็มีเกณฑ์จะได้ทรัพย์จากคนรักนะครับบางคนก็อาจจะมีข่าวมีก๊งมีกิ๊กอารมณ์ประมาณเนี้ยนะครับเพราะ5เข้าเรือน2เป็นคู่ชู้สาวอยู่แล้ว กรกฎครับกรกฎเป็นราศีที่ได้ประโยชน์ที่สุดเพราะพฤหัสทับลักษณ์นะครับแต่อย่าลืมนะครับพฤหัสเป็นดาวอริด้วย ก่อนที่จะเจอความสำเร็จคุณจะเจอปัญหาใหญ่ที่ต้องแก้ก่อนแก้เสร็จก็จะเกิดความสุขภาเกิดความเจริญขึ้นในชีวิตนะครับมีโชคมีลาภบางคนอาจจะถูกวันที่1ก็ได้นะ ราศีสิงห์ครูว่าอาจจะให้โทษน้อยหน่อยในกรณีที่ดาวปุตตะเข้าวินาศ นะครับปุตตะวินาศลูกน้องบริวารทำให้เกิดปัญหาแต่ด้วยความเป็นวรโคตยังไม่ได้แย่จนถึงแก้ไขไม่ได้นะครับลัคนากันมีเกณฑ์จะมีโชคที่เกี่ยวข้องกับบ้านกับรถเกี่ยวข้องกับคนรัก นะครับลองเอาเลขบ้านเลขรถมาซื้อลองเอาเลขที่เกี่ยวข้องกับแฟนมาซื้อเป็นช่วงจังหวะที่คุณได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ด้วยนะครับโอกาสดีๆในการสร้างรายได้มีมาพอสมควร ลัคนาตุลจะมีข่าวดีเรื่องงานครับ จะมีเพื่อนที่ไม่ค่อยชอบขี้หน้ากันเท่าไหร่นะครับเอางานใหญ่มาให้ทำนะครับหรือคุณมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จในเรื่องการงานมีเจ้านายมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนในเรื่องงานเป็นอย่างดี ลัคนาพิจิกโอ้โหนะครับเป็นทีมที่รู้สึก อยากจะไปกอดเหลือเกินนะเพราะช่วงที่ผ่านมาดาวเข้าภพมรณะเนาะการเงินเรื่องบุตรบริวารเละเทะไปหมดเลยครับพอถ้าเป็นพิจิกในช่วงนี้ก็แสดงว่าการเงินจะดีขึ้น เรื่องบุตรบริวารจะดีขึ้นนะครับมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่บริหารจัดการเรื่องรายรับรายจ่ายได้ค่อนข้างดี ลัคนาราศีตุล มีเกณฑ์ไปต่างประเทศมีเกณฑ์ไปทำบุญโลงศพมีเกณฑ์ไปงานศพแนะนำให้ทำบุญโลงศพเด็กบริจาคผ้าห่อศพเด็กได้จะดีมากๆหลังจากนั้นคุณก็จะมีพลังงานพิเศษและช่วงนี้คลื่นพลังงานดีด้วยนะครับอาจจะฝันเห็นผีวิญญาณนะครับบ่อยๆ ส่วนลัคนามังกรครับคนโสดมีเกณฑ์พบรักนะคนที่มีความรักอยู่แล้วจะได้รับการสนับสนุนจากคนรักเป็นอย่างดีนะครับมีเพื่อนแนะนำคนรักให้มีเพื่อนมาชวนลงทุนทำธุรกิจเป็นจังหวะที่ฟ้าเปิดเป็นจังหวะที่ดวงดีเหมือนกัน ลัคนากุมครับรายจ่ายเยอะมากแต่คุณก็ยังมีจ่าย นะครับมีโชคลาภจากการแข่งขันจากการต่อสู้นะครับรายจ่ายเยอะไปหน่อยแต่คุณก็ยังบริหารจัดการได้อยู่นะครับการเงินยังดีอยู่แม้รายรับมันอาจจะรู้สึกว่าบางเดือนอาจจะไม่สมดุลรายจ่ายเท่าไหร่แต่คุณยังเอาตัวรอดได้เพราะคุณเก่งอยู่แล้ว ลัคนามีนครับมีเกณฑ์จะได้บุตร <laughs> ใครที่ยังไม่มีลูกมีเกณฑ์ได้ลูกนะครับใครที่มีลูกอยู่แล้วอาจจะมีเกณฑ์ได้สัตว์เลี้ยงนะครับมีงานใหญ่ซึ่งเป็นงานใหม่ไม่เคยทำ นะครับมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จในเรื่องการงานและช่วงนี้คุณจะดูเฉียบขาดนะครับดูเป็นคนที่สตรองในการทำงานพอสมควรนะครับเพราะอะไรครับเพราะตนุรักษ์และกรรมมาเข้าเสวยในเพชฌฆาตฤกษ์นั่นเองนะครับโอเค หลักๆประมาณนี้สำหรับกรณีของดาวพฤหัสนะครับโคจรเข้าสถิตราศีกรกฎได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยและเป็นวรโคตนวางด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นพฤหัสที่กรกฎนะครับแม้จะมนหรือแม้จะพักครูยังทายว่าให้คุณมากกว่าให้โทษด้วยความเป็นวรโคตนวางอย่างที่บอกนะครับ ทิ้งท้ายนิดนึงนะครับคอร์สโหราศาสตร์ไทยประยุกต์นะครับเป็นการอาจจะสอนทุกวันพฤหัส ของเดือนทุกวันพฤหัสในเดือนตุลาพฤศจิกาธันวา3เดือนนะครับเรียนทุกวันพฤหัสช่วง2ทุ่มถึง3ทุ่ม นะครับเป็นโหราศาสตร์ไทยประยุกต์เดือนตุลาเนี่ย 4-5 วันจะสอนเรื่องพื้นฐานนะครับพื้นฐานก็จะมีเรื่องของจักรราศีสัญลักษณ์ประเภทราศีการโคจรของดาวดาววิปริตนะครับมาตรฐานของดาวราศีลัคนาต่างกันยังไงตนุเศษนะครับเรื่องของเรือนภพเรื่องนวางตียางการอ่านดาว1จังหวะ2จังหวะกฎเกณฑ์พิเศษเช่นองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ปทุมเกณฑ์เรื่องคาดเคราะห์นะครับเรียนกันในเดือนตุลาวันพฤหัสตอน2ทุ่มถึง3ทุ่มส่วนเดือนพฤศจิกายนนะครับเป็นการเรียนเรื่องการทำนายดวงจรเหมือนกันครับพฤหัส2ทุ่มถึง3ทุ่มจะเน้นในเรื่องของการทำนายดวงจรนะครับทำความเข้าใจเรื่องของการโคจรดาวจรนะครับมีดวงตัวอย่างนะครับซึ่งเป็น case study ซึ่งเป็นเคสที่เป็นลูกค้าเก่าเป็นลูกดวงเก่าของครูโอนะครับมาดูดวงขออนุญาตเอาดวงท่านมาสอนลูกศิษย์นะครับท่านจะได้อานิสงส์ไว้ด้วยและเดือนธันวานะครับจะเป็นการเรียนการสอนในโหราศาสตร์ระดับสูงเรียกเป็นภาคเกตโหร นะครับเป็นเกตโหรเป็นเคล็ดลับต่างๆนะครับเป็นจุดที่ท่านต้องมีพื้นฐานแน่นในเดือนตุลาเดือนพฤศจิกานะครับถึงจะเข้าเรียนในส่วนของเดือนธันวาได้อย่างดีเยี่ยมนะครับทั้ง3เดือนนี้ภาคพื้นฐานการทำนายดวงจรและเกตโหรอยู่ในคอร์สเดียวกันครับคอร์สโหราศาสตร์ไทยประยุกต์ท่านสมัครเรียนท่านได้เรียน3เดือนได้เรียน3ส่วนที่เป็น เนื้อหาหลักๆประมาณ 100 กว่าเรื่อง โอ้โห บอกเลยครับ โคตรคุ้มนะครับ คุ้มมากนะ ขอบอกนะครับ นะครับ นี่ก็คือเนื้อหาในการสอนครั้งที่ 1 สอนไปแล้วครับ ครั้งที่ 1 อยู่ในกลุ่มนะครับ ในกลุ่มก็ตอนนี้มีนักเรียนประมาณ 69 ท่านแล้วนะครับ เดี๋ยวยังรับได้อีกจำนวนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบในสไลด์ถัดไปนะครับ ท่านเรียนสดในกลุ่มปิด Facebook นะครับ แต่กลุ่มปิด Facebook มันเก็บคลิปได้แค่ 1 เดือนนะเพราะฉะนั้นครูก็เลยเพิ่มช่องทางในการดาวน์โหลดคลิปการสอน นั่นก็คือแอป Telegram โหลดแอป Telegram มาได้เลยครับ ทั้งiOS และ Android นะครับครูตั้งกลุ่มและโหราศาสตร์ไทยประยุกต์ท่านก็แค่แอดมาแล้วกดคลิกดาวน์โหลดนะวิดีโอในกลุ่มลงเครื่องทั้งเอาไว้รับชมย้อนหลังได้ตลอด โอ้โห ตอนนอนเนาะเปิดฟังเสียงครูโอก่อนนอนคงสนุกน่าดูนะครับท่านไหนสนใจเรียนเชิญนะครับ รับอีก 10 ท่านนะครับ ค่าเรียนเดือนละ 699 เท่านั้นเองครับ จะชำระแบ่งชำระ 3 เดือนเดือนละ 699 นะครับ แบ่งชำระเดือนละ 699 3 เดือนก็ 2,097 หรือถ้าท่านสะดวกชำระครั้งเดียวมันจะคุ้มกว่าครับ เพราะมันมีส่วนลดเหลือ 1,699 บาทเท่านั้นเองครับ ไหนๆท่านไหนที่ติดตามครูมานานนะครับ อยากจะมาร่วมเรียนรู้โหราศาสตร์ไทยนะครับ ระดับสูงไปด้วยกันนะครับ ก็ลองมาลงคอร์สนี้เรียนดูครูเชื่อว่าเรียนแล้วคุณเป็นนักโหราศาสตร์ได้แน่นอน หรืออย่างน้อยก็ดูดวงตัวเองเป็น ดูดวงลูกดูดวงคนในครอบครัวได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาอาศัยหมอดูแล้วนะครับแหมใครเขียนบทความโน่นนี้มันโกหกกูหรือเปล่าว่าเราจะได้รู้แหละนะครับ ถ้าหากเราเข้าเรียนนะครับ ตามส่วนที่บอก ท่านไหนที่เข้าเรียนสดได้ก็ยินดีครับ ท่านไหนที่เข้าเรียนสดไม่ได้ก็มีคลิปย้อนหลังให้นะครับผมโอเค วันนี้เหนื่อยเหลือเกินนะครับ ช่องทางการติดต่อครูโอ Facebook มงคลราชาโชคนะครับไลน์จะเป็นมงคลแอสโตนะครับ MONGKOLASTRO เบอร์โทร 0952235422 วันนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าจะมาให้ข้อมูลมาให้ความรู้เกี่ยวกับโหราศาสตร์ไทยอีกแน่นอนนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ